ครับผมวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับบ้านของคุณแม่จำปีคนสวยของผมแล้วก็พี่แก่นเครือวันบ้านหลังนี้อยู่ที่หลังวัดเขาดินตำบลท่าล้อ อำเภอท่าม่วง
ท่าม่วง
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าปัญหาสุขภาพทั้งสองท่านมีครบแต่สิ่งหนึ่งที่บ้านนี้ไม่ขาดคือการดูแลสุขภาพนะครับผมต้องต้องคุยกับทางพี่แก่นก่อนอ้าวเรื่องสุขภาพเป็นอะไรบ้าง
คือเป็นความดันเบาหวาน
ว่า
แล้วก็ปวดตามข้อ
ความดันเบาหวานปวดตามข้อ
แล้วก็ไขมัน
ไขมันก็จริงๆแล้ว ตัวตัวบีเฮิร์บนี่จริงๆแล้วทางพี่แก่นกับแม่เนี่ยกินมาไล่ๆกันนะตกประมาณ
จ้ะ
สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็เนี่ย รู้สึกดีขึ้นก็เพราะตัวเนี้ย
อ๋อนะฮะ
ตัวนี้ค่ะ
อืมก็นี่แหละครับถึงบอกว่าบางอย่างเนี่ยไอ้แต่ไม่สบายหนึ่งเนี่ยผมก็บอกไงก็ต้องหาหมอนะฮะยังไงให้หมอรู้ให้หมอเข้าใจให้หมอจ่ายยาแล้วดูแลสุขภาพตามขั้นตอนแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บกระปุกสีแดงแรงฤทธิ์นะครับที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้อันนี้หลักๆก่อนในอันนี้ลูกนะ เดี๋ยวดูแม่ แม่จะปีจ๋าเห็นไหมครับได้ยินเสียงผมหัวเราะแล้วอะไรล่ะเห็นไหมเหมือนเล่นลิเกกันอะนะแม่ป่วยเป็นอะไรบ้าง
อะไรล่ะ ลม
ไปหกล้มมานะครับแล้วก็ไม่มีแรงคือตอนที่ผมมาช่วงนั้นเนี่ยนอนซมอยู่ที่นี่นะครับเจ๊แก่นก็ต้องดูแลแม่นะตัวแกเองก็ก็ก็เรียกว่าสมสารทรมานไม่ต่างกันแม่ลูกคู่นี้นะไอ้ลูกก็ป่วยแม่ก็ป่วยก็ผัดกันดูแลแต่ส่วนมากแล้วแม่นอนซมทีนี้ พออาการต่างๆเนี่ยมนุษย์เราบอกแล้วว่าไม่สบายหาหมอนะแต่ว่าด้วยความลำบากเดินทางส่วนหนึ่งก่อนนะครับปัจจัยด้วยนะก็ ก็เลยมาซื้อผลิตภัณฑ์บีเฮิร์บกระปุกสีแดงแรงฤทธิ์ของเราเนี่ยทาน
ก็ไอ้นี่เขาก็ไม่หายาให้กินแล้ว
เออ
ก็นอนฟังวิทยุ
นอนฟังวิทยุนะ
นอนฟังวิทยุก็เลยบอกว่าอ้าวลองโทรโทรโทร
โทรไปซื้อให้หน่อย
ซื้อให้หน่อยสิ
เออ
ดูว่ามันจะกินได้ไหมจะจะอยู่ไหม
เออ เออ เออเอาอยู่ไหม
เออ เพราะว่ากินไปแล้วได้ ใน
สองสามเดือนแล้ว
สอง ได้ห้าวัน
เออห้าวันเอาชุดแรกก่อนช่วงแรกก่อนช่วงแรกห้าวัน
ก็ห้าวันก็ ก็ ก็ก็เดินเดินไอ้นี่
นี่ฮะนี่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 ช่วงแรก
เดินเดินไอ้นี่สองสามวันก็
อ่า
ค่อยๆปล่อยปล่อยมือก็
คืออ๋อคือตอนที่ผมมาเจอเนี่ยนอนอยู่
ค่อยๆเดิน ใช่
แล้วก็ช่วงนั้นแล้วก็เนี่ยนี่ไม้ไม้ไม้เท้าไปเขาเรียกอะไรสามขาแกก็เดินกระหยองกระแหยงกระหยองกระแหยงแต่ตอนนั้นก็ไม่มีแรงนะอ่า
อ่า ก็วันนั้นก็ลองว่าเอ๊ะเขาบอกว่ากล่องแดงกล่องแดงเออลองลองโทรไปเอาเอามากินดูสิ
เออ เออ อ่าครับผม
ก็กินกิน กินก็ลูกสาวถามว่ากินดีไหมก็กินดี
อ๋อ
ห้าวันเดิน
ห้าวันจากนอนสม
ห้าวัน ห้าวันก็ค่อยๆเดิน
นะฮะ อืม
ทีละนิดทีละนิดไป
อ่าฮะ ตอนตอนเดินที่ห้าวันแล้วนี่คือไม่ได้ใช้ตัวไม้แล้วนะ
ไม่ได้ใช้
เริ่มไม่ใช้
เออเริ่มไม่ใช้แล้วทุกวันนี้ก็เลยวางไว้ก่อน
ว่า
ไม่ใช้มันจะเหงานะน่าเห็นไหม
เดินไปยันหน้าบ้านนะ
อ่ะ เหรอฮะเดินมาอย่างหน้าบ้าน
เดินไปนั่งนู่นเลย
อ๋อแล้วแต่กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงนี่นะ ตอนนั้นอ่ะ
ก่อนอยู่เมืองกาญเนี่ยมันว่าต้องไปหาหมอทุกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
เออ อ่าฮะ
เออก็กินกินก็กินยาเขาก็ดี
อ่า
กินแล้วก็อยู่นั่นมาตั้ง สี่ห้าเดือนไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วหลานสาวที่นี่
อืม
โทรไปถามว่า ยายยายอยู่นี่ยายต้องไปหาหมอเรื่อยนะ
อืม
แล้วยายไปอยู่โน่นทำไมยายไม่ได้ไปหาหมอยายไม่ไปหาหมอหรอก
อ๋อ อ๋อ
ยายกินยาทุกวัน
อ่ะแล้วแม่คนสวยของฉันล่ะ
เอาอะไรล่ะคะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามจากลุกนอนลุกไม่ขึ้นใช่ไหมตอนที่ผมมาเนี่ยนอนซมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ลุกไม่ขึ้นผมจำได้เที่ยวที่แล้วแกขยับตัวได้รู้ว่าตาเทพแกมาแต่งเขาสวยนึกตาเทพจะพาไปวัดโอ้โหแต่งกับอย่าไปกับคนเล่าคนแก่เนี่ยเขาไปวัดเขาแต่งตัวสวยแข่งกันนะวันโกนวันพระ
ใช่
แกคงนึกว่าตาเทพจะรับไปงานวันพระมั้งแม่ผมมาจอดปุ๊บถามบอกเอ้าแม่จะปีแกจะแต่งตัวไปไหนเนี่ยแหม ก็แกจะมาดูให้ดีหน่อยเซ่แน่เป็นไงนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเพิ่มเติมได้ก็คือการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บกระปุกสีแดงแรงฤทธิ์ยกหน่อยสีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย
แดงค่ะสีแดงนี่ค่ะ
สี
สีแดงค่ะ
แรงแรงฤทธิ์ไหม ไม่นึกไม่
แรงดีค่ะ
เออแรงดีโอ้ยไม่งงหัวแล้วเหรอ
ไม่ลงไม่ลง
ไม่งง
ไม่งงค่ะ
อ่าเห็นไหมครับนี่คือแปดสิบสามกับห้าสิบเจ็ดนะครับอยากจะฝากไว้นะครับนี่คือสิ่งดีๆที่เรามาแชร์ให้กันนะครับอย่าลืมครับบีเฮิร์บกระปุกสีแดงแรงฤทธิ์นะครับนี่
บีเฮิร์บค่ะ
ก็
ฮะเนี่ยสองแม่ลูกของเราครับอ้าวแม่จะปีอายุแปดสิบสามปีนะครับแกก็จะเล่าตามความทรงจำได้ส่วนหนึ่งมันก็มีในเรื่องของสมุนไพรที่เข้าไปเป็นตัวช่วยเป็นสารสกัดที่อยู่ในสาหร่ายแดงนะครับแล้วก็มีในงาดำซึ่งมีเซซามีนนะและส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้กระบวนการดูแลสุขภาพเรื่องระบบกล้ามเนื้อเรื่องของภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานเนี่ยมันกลับมาตามสภาพตามวัยนะครับจะมาปุ๊บปั๊บแข็งแรงปุ๊บปั๊บเลยมันก็ไม่ใช่แต่ลุกขึ้นเดินและเดินได้นะครับโดยที่ไม่ได้ใช้เนี่ยฮะอุปกรณ์ของแกตอนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเครื่องการันตีได้ว่าสุขภาพดีนั้น
นี่นี่แหละจะ
ทุกยุคทุกสมัยทุกวัยทุกเพศสามารถที่จะเริ่มต้นได้นะครับอย่างครอบครัวนี้นะครับของพี่แก่นเครือวันก็ดีของแม่จำปีก็ดีนะครับซึ่งวันนี้ทั้งสองท่านนี้มีการดูแลสุขภาพด้วยการทานสมุนไพร บีเฮิร์บกระปุกสีแดงแรงฤทธิ์ซึ่งมีสารสกัดและสมุนไพรหลักๆถึงแปดชนิดมันตรงจุดจริงๆครับอย่าลืมนะครับไม่เข้าใจให้ถามเรานะต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับแม่ให้อาจจะปีคนสวยของเรานะครับแล้วก็พี่แก่นขอบคุณมากๆแม่จ๋าขอบคุณม
ค่ะ
กนี
ค่ะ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 
่ นี่แหละฮะ
ดีจริงๆค่ะ
สิ่งดีๆมีอย่างนี้นะครับอ่า
อ่า ขอบใจมากๆ
ขอบคุณสาหร่ายแดงบีเฮิร์บค่ะ ทำให้มีสุขภาพดีจนทุกวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ บีเฮิร์บดีจริงๆค่ะ